สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดเอาไว้สำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งดอกคุณนายตื่นสายแบบแยกสีนะคะ แยกสี ร้อยสีนะคะ สีละสิบกิ่งนะคะ แบบนี้ สองแถวนี้นะคะ แล้วก็อีกห้าแถวนี้นะคะ ห้าแถวด้านล่างนี้แถวละสิบเอ็ดสีก็ห้าสิบห้าเนาะ อันนี้สิบสองกระจาดกระจาดละ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองกระจาดกระจาดละสี่ นะคะ กระจาดละสี่สีก็สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกห้าสิบห้า เกินไปสามสีนะคะ ก็แถมกันไป คุณนายตื่นสายร้อยสีค่ะ ร้อยสีสีละสิบกิ่งนะคะ สีละสิบกิ่งก็ หนึ่งพัน ร้อยสีก็หนึ่งพันกิ่ง ราคาสองพันบาทนะคะ ขอค่าส่งสามร้อยบาทนะคะ ชุดนี้ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ รับไปแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้นะคะ อันนี้เอาไปทำทุ่งได้สบายๆเลยนะคะ กิ่งหนึ่งเด็ดเป็นสองหรือสามท่อน กิ่งหนึ่งเนี่ยเด็ดเป็นสองหรือสามท่อนนะคะ แล้วก็ปักห่างๆกันนะคะ ปักห่างๆ สีหนึ่งก็ปลูกได้ได้เยอะค่ะ แบบนี้นะคะ กิ่งหนึ่งก็เอาไปเด็ด เด็ดเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็ปักห่างๆ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line at yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ จะซื้อแบบเลือกสีคะสีแยกสีร้อยสีหรือว่าอะไรก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ มีทั้งคุณนายตื่นสาย แพรเซี่ยงไฮ้ แพรจัมโบ้ แล้วก็คุณนายแหวนเพชรนะคะ ลานแพรหรือว่าอะไรต่างๆก็มีให้เลือกมากมายค่ะ วันนี้yungลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ